สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ ผมชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันอารยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงคำถามที่ยิ่งใหญ่มากๆ คำถามหนึ่งกันนะครับ นั่นก็คือ ภาษาแรกสุดของโลกคือภาษาอะไร
เป็นคำถามที่ฟังดูเหมือนจะมีคำตอบเดียวสั้น ๆนะคะ แต่ความจริงแล้วมันเหมือนกับการเปิดประตูเข้าไปสู่ห้องที่มีปริศนาซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยค่ะ
โห
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ลุยกันเลยครับ ผมว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องหาจุดเริ่มต้นให้ถูกก่อน เพราะคำว่าภาษาคำเดียวเนี่ย เอ่อ มันมีความหมายกว้างมากเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลย เราต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนก่อนระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียน
อ๋อ ต้องแยกกันก่อน
ใช่ค่ะ เพราะสองสิ่งนี้มีเส้นทางวิวัฒนาการที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยค่ะ ภาษาพูดเกิดขึ้นก่อนภาษาเขียนนานเป็นแสนแสนๆปี
เป็นแสนปีเลยเหรอครับ พอพูดแบบนี้แล้วผมเห็นภาพเลย ภาษาพูดมันเหมือนเสียงกระซิบในสายลม คือเกิดขึ้นแล้วก็เอ่อจางหายไปทันที
ถูกต้องค่ะ
ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เราขุดเจอได้เหมือนเครื่องปั้นดินเผา หรือโครงกระดูก นี่แหละครับคือโจทย์ข้อที่ยากที่สุดของนักภาษาศาสตร์เลย คือจะตามหาสิ่งที่ไม่มีร่องรอยได้ยังไง
ถูกต้องค่ะ มันคือการพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากความเงียบ ซึ่งนั่นก็คือส่วนแรกที่เราจะมาสำรวจกันค่ะ การเดินทางตามหาเสียงที่สาบสูญหรือต้นกำเนิดของภาษาพูด
แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาเริ่มสืบจากตรงไหนครับ ในเมื่อไม่มีหลักฐานเลย
พวกเขาเริ่มจากการดูที่เครื่องมือที่ใช้สร้างเสียงค่ะ
เครื่องมือ
ก็คือร่างกายของเราเองเนี่ยแหละค่ะ นักวิชาการคาดการณ์ว่ามนุษย์เราน่าจะเริ่มพัฒนาการสื่อสารด้วยเสียงที่ซับซ้อนได้เมื่อประมาณอืมแสนถึงสองแสนปีก่อน
โห นานมาก
ค่ะ พอๆกับช่วงที่สายพันธุ์โฮโมเซเปียนของเราเริ่มปรากฏตัวขึ้น เพราะเรามีวิวัฒนาการของกล่องเสียง ช่องคอ และที่สำคัญที่สุดคือสมองส่วนที่ควบคุมการสื่อสารที่ซับซ้อนกว่ามนุษย์สายพันธุ์อื่น
โอเค พอเข้าใจได้ว่าเรามีฮาร์ดแวร์ที่พร้อมใช้งาน แต่ซอฟต์แวร์หรือตัวภาษาจริง ๆ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ฟังดูเหมือนการคาดเดาทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เป็นทฤษฎีค่ะ แต่เป็นทฤษฎีที่ตั้งอยู่บนหลักการที่น่าสนใจมาก อย่างทฤษฎีแรกที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือ ทฤษฎีเลียนเสียงธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่า Bow Wow Theory
ชื่อน่ารักดีนะครับ Bow Wow Theory
ใช่ค่ะ แนวคิดมันก็ตรงตามชื่อเลย คือเชื่อว่าคำศัพท์แรก ๆ ของมนุษย์ เกิดจากการพยายามเลียนแบบเสียงที่ได้ยินรอบตัว
อ๋อ
อย่างเสียงสัตว์ร้อง เมี้ยว หงหง หรือเสียงธรรมชาติอย่างเสียงน้ำไหล สู้สู้ เสียงลมพัดฟิว แล้วก็ใช้เสียงนั้นเรียกแทนสิ่งเหล่านั้นไปเลย เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด
ผมนึกภาพออกเลย อาจจะมีคนชี้ไปที่นกและทำเสียง จิ๊บจิ๊บแล้วทุกคนก็เข้าใจตรงกัน แต่อืมทุกอย่างในโลกมันไม่มีเสียงให้เลียนแบบนี้ครับ อย่างก้อนหิน หรือความรู้สึกเงียบ
นั่นเป็นจุดอ่อนของทฤษฎีนี้เลยค่ะ เลยมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มองจากข้างในตัวเราออกมา นั่นคือทฤษฎีอุทาน หรือ Poo Poo Theory
ๆ ผูผู
เสียงพวกนี้เป็นเสียงสากลที่แทบต้องไม่ต้องสอนกันเลย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างคำเพื่อแสดงความรู้สึกภายใน
ทฤษฎีพวกนี้มันดูเป็นจุดเล็กๆนะครับ แต่ภาษาที่เราใช้กันมันซับซ้อนมาก มีไวยากรณ์ มีโครงสร้าง มันพัฒนาจากเสียงอุทานไปเป็นประโยคยาวๆได้ยังไง
นั่นคือคำถามที่นำไปสู่ทฤษฎีที่มองภาพใหญ่ขึ้นค่ะ เรียกว่าทฤษฎี Proto World หรือภาษาดั้งเดิมของโลก
Proto World
ใช่ค่ะ ทฤษฎีนี้เสนอแนวคิดที่น่าทึ่งมากว่า ภาษาทั้งหมดกว่า เจ็ดพัน ภาษาบนโลกในปัจจุบัน อาจมีต้นตอมาจากภาษาแม่เพียงภาษาเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หรือภาษาของชนเผ่าในป่าแอมะซอน อาจจะมีบรรพบุรุษร่วมกันอย่างนั้นเหรอครับ เหลือเชื่อเลยนะนั่น
เป็นแนวคิดที่ชวนฝัน แต่ก็มีหลักฐานสนับสนุนอยู่บ้างนะคะ อย่างการที่นักภาษาศาสตร์สามารถสืบย้อนกลุ่มภาษาใหญ่ ๆ กลับไปหารากร่วมกันได้
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างภาษาอินโดยูโรเปียนดั้งเดิมที่เป็นต้นตอของภาษาอังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ไปจนถึงภาษาสันสกฤตในอินเดีย การทำแบบนี้ได้มันทำให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องภาษาแม่ภาษาเดียวนั้น เออไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าการจะย้อนกลับไปให้ไกลถึงขนาดนั้นหลักฐานมันเลือนรางเกินไปค่ะ
แต่ทฤษฎีพวกนี้มันก็เป็นมุมมองทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ มันมีคำอธิบายอื่นที่คนเชื่อกันมากๆไหมครับ ต่อให้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ก็ตาม
มีแน่นอนค่ะ และน่าจะเป็นเรื่องเล่าที่คนรู้จักกันมากที่สุดในโลกด้วย นั่นคือเรื่องหอบาเบลจากคัมภีร์ไบเบิล
อ๋อ หอบาเบล
ค่ะ ที่เล่าว่าครั้งหนึ่งมนุษย์เคยพูดภาษาเดียวกัน แล้วก็ร่วมมือกันสร้างหอคอยให้สูงถึงสวรรค์เพื่อท้าทายพระเจ้า พระเจ้าจึงลงโทษด้วยการทำให้ภาษาของพวกเขาสับสนแตกต่างกันไป จนสื่อสารกันไม่ได้อีก
เป็นคำอธิบายเชิงเปรียบเทียบที่ส่งพลังมากเลยนะครับ สรุปแล้วสำหรับภาษาพูด เราก็ยังคงเดินอยู่ในม่านหมอกของทฤษฎีและตำนานกันอยู่ และมีส่วนไหนบ้างครับที่พอจะจับต้องได้ มีหลักฐานชัดๆ ให้เราเห็นบ้าง
มีแน่นอนค่ะ และนั่นคือตอนที่ม่านหมอกจางลง เมื่อเราหันมาดูภาษาเขียน
อ่าฮะ
เพราะที่นี่เราไม่ได้มีแค่ทฤษฎี แต่เรามีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นกันเลยค่ะ เป็นร่องรอยความคิดของมนุษย์ที่แข็งตัวกลายกันวัตถุให้เราสัมผัสได้
ในที่สุดก็ได้เหยียบพื้นดินที่มั่นคงสักที แล้วหลักฐานชิ้นแรกที่เราขุดเจอนี่มันคืออะไรครับ
มันคือแผ่นดินเหนียวค่ะ และภาษาที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นภาษาแรกของโลกที่มีระบบการเขียนก็คือภาษา Sumerian
ภาษา Sumerian
ค่ะ ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียโบราณ หรือบริเวณประเทศอิรักในปัจจุบัน หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพบ มีอายุย้อนไปได้ถึงประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลหรือกว่า ห้าพันห้าร้อย ปีมาแล้ว
ห้าพันห้าร้อย ปี แล้วเขาเขียนกันยังไงครับสมัยนั้น ยังไม่มีกระดาษกับปากกา
พวกเขาสร้างนวัตกรรมที่น่าทึ่งขึ้นมาค่ะ เรียกว่าอักษรรูปลิ่ม
อักษรรูปลิ่ม
ใช่ค่ะ วิธีการคือการเอาแท่งไม้หรือต้นกกที่เหลาปลายให้แหลม กดลงไปบนแผ่นดินเหนียวที่ยังเปียกอยู่ให้เกิดเป็นรอยรูปลิ่มในรูปแบบต่างๆ พอเขียนเสร็จก็นำไปตากแดดหรือเผาไฟให้แข็ง กลายเป็นบันทึกที่คงทนถาวรมาก
ลองนึกภาพสิครับว่า นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ความคิดของมนุษย์ไม่จำเป็นต้องตายไปพร้อมกับเจ้าของความคิดอีกต่อไป มันคือ save file แรกของอารยธรรมเลย
ใช่เลยค่ะ
ที่ทำให้ความรู้กฎหมายและเรื่องเล่าสามารถส่งต่อข้ามรุ่นได้โดยไม่ผิดเพี้ยน นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือการปฏิวัติทางข้อมูลครั้งแรกของมนุษยชาติเลย ตอนแรกๆพวกเขาอาจจะใช้บันทึกเรื่องง่าย ๆนะคะ เช่นบัญชีสินค้าเกษตร ใครยืมเข้าไปกี่กระสอบ
ๆ อ๋อ บัญชีรายรับรายจ่าย
ใช่ค่ะ แต่ในเวลาไม่นาน ระบบอักษรรูปลิ่มก็ถูกพัฒนาจนซับซ้อนพอที่จะบันทึกประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮามูราบี หรือแม้กระทั่งตำราดาราศาสตร์ได้เลย
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การขีดขีดเขียนเขียน แต่เป็นการวางรากฐานของอารยธรรมเลย แล้วภาษาซูเมอร์นี่มันหายไปไหนครับทำไมเราไม่ได้ใช้กันแล้ว
ที่เข้ามามีอำนาจในภูมิภาค แล้วก็กลายเป็นภาษาตาย
ภาษาตาย
คือไม่มีคนใช้พูดในชีวิตประจำวันแล้ว เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ถึงแม้คนพูดจะไม่มีแล้ว แต่ตัวอักษรรูปลิ่มยังถูกยืมไปใช้เขียนภาษาอื่น ๆ ต่อมาอีกเป็นพันปีเลยนะคะ
อ๋อ เหมือนภาษาละติน
คล้าย ๆ กันเลยค่ะ ที่ถึงจะไม่มีคนพูดเป็นภาษาแม่แล้ว แต่ยังคงถูกใช้ในวงการวิทยาศาสตร์ หรือศาสนาในยุโรปมาอีกนานแสนนาน
เข้าใจแล้วครับ แปลว่าภาษาเขียนแรกสุดที่เราเจอก็คือภาษาซูเมอร์ แต่มันก็ตายไปแล้ว ทีนี้มันก็มีอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันโผล่ขึ้นมาเลยครับ คือแล้วภาษาอะไรคือภาษาที่เก่าแก่ที่สุด แต่ยังคงมีคนพูดกันอยู่จนถึงทุกวันนี้
นั่นเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของโบราณคดีแล้ว แต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่มีชีวิต
ลมหายใจที่ส่งต่อกันมา
ใช่ค่ะ ซึ่งผู้ท้าชิงตำแหน่งนี้มีอยู่หลายภาษา แต่ภาษาที่นักภาษาศาสตร์ส่วนใหญ่ยกให้เป็นผู้ชนะก็คือ ภาษาทมิฬค่ะ
ภาษาทมิฬ ผมเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเก่าแก่ขนาดนี้
เก่าแก่และยังมีชีวิตชีวามากค่ะ ปัจจุบันมีคนพูดภาษาทมิฬอยู่ราวๆ เจ็ดสิบแปด ล้านคน ส่วนใหญ่อยู่ในอินเดียตอนใต้ศรีลังกา และก็สิงคโปร์
แล้วอะไรที่ทำให้มันพิเศษครับ
สิ่งที่ทำให้ภาษาทมิฬพิเศษสุดๆ คือ เรามีหลักฐานวรรณกรรมของภาษาทมิฬที่ย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ สาม ก่อนคริสตกาล และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ภาษาทมิฬที่ใช้ในปัจจุบัน ยังคงรักษาโครงสร้างไวยากรณ์และคำศัพท์พื้นฐานจากยุคนั้นไว้ได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าคนที่พูดภาษาทมิฬในปัจจุบัน อาจจะพออ่านและเข้าใจข้อความที่เขียนไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนได้เหรอครับ
พอได้เลยค่ะ
เหลือเชื่อเลยนะนั่น ผมอ่านภาษาไทยสมัยอยุธยายังลำบากเลยนะครับ นี่มันเหมือนมี time machine ทางภาษาเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ มันคือความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่หาได้ยากมากจริง ๆ นอกเหนือจากภาษาทมิฬแล้ว ก็ยังมีภาษาโบราณอื่น ๆ ที่ยังคงมีลมหายใจอยู่เช่นกัน
มีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างภาษาสันสกฤตที่หลายคนมองว่าเก่าแก่กว่า แต่ปัจจุบันแทบไม่มีคนใช้เป็นภาษาแม่แล้ว จะใช้ในฐานะภาษาศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูและพุทธเป็นหลัก แต่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญของภาษาในเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงภาษาไทยของเราด้วย
อ๋อ คำที่เรายืมมาใช้กัน
ใช่ค่ะ คำที่เราใช้กันอย่างสวรรค์ นรก หรือเมตตาก็มาจากสันสกฤตทั้งนั้น
แล้วภาษาทางฝั่งอียิปต์ล่ะครับ ที่เราเห็นตามผนังพีระมิด
นั่นคือภาษาอียิปต์โบราณค่ะ ภาษาพูดดั้งเดิมสูญหายไปแล้ว แต่ภาษานั้นได้วิวัฒนาการต่อมาเป็นภาษาคอปติก ซึ่งทุกวันนี้ยังคงถูกใช้เป็นภาษาในพิธีกรรมของชาวคริสต์นิกายคอปติกในอียิปต์อยู่
โอ้โห
ถือเป็นการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมที่ยาวนานกว่า ห้าพัน ปีเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเราจะลืมภาษาที่เป็นรากฐานของอารยธรรมตะวันตกไปไม่ได้เลย ทั้งภาษากรีก ฮีบรู และละติน
ครับ
ย้อนไปได้เกือบ สามพันห้าร้อย ปี และยังเป็นภาษาทางการของกรีซอยู่ทุกวันนี้ ส่วนภาษาฮีบรูมีเรื่องราวการฟื้นคืนชีพที่น่าทึ่งมาก จากที่เคยเกือบจะเป็นภาษาตาย ก็ถูกฟื้นฟูกลับมาเป็นภาษาพูดในชีวิตประจำวันของประเทศอิสราเอลได้สำเร็จ
การได้ฟังเรื่องราวของภาษาเหล่านี้ มันเหมือนได้เห็นการเดินทางของมนุษยชาติผ่านกาลเวลาเลยนะครับ บางภาษาก็ล้มหายตายจากไป บางภาษาก็ปรับตัวและอยู่รอดมาได้ ทีนี้ถ้าเราลองขยับมามองภาพกว้างๆในโลกปัจจุบันและอนาคตล่ะครับ สถานการณ์ของภาษาเป็นอย่างไรบ้าง
ภาพรวมในปัจจุบันคือความหลากหลายที่น่าทึ่ง และน่าใจหายในเวลาเดียวกันค่ะ นักภาษาศาสตร์ประเมินว่าเรามีภาษาพูดที่แตกต่างกันกว่า เจ็ดพัน ภาษาบนโลกใบนี้
เจ็ดพัน ภาษา นั่นมันเยอะกว่าจำนวนประเทศในโลกหลายสิบเท่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ข่าวร้ายก็คือ ความหลากหลายนี้กำลังลดลงอย่างรวดเร็วมาก คาดกันว่าในทุกๆสองสัปดาห์ จะมีภาษาตายเป็นหนึ่งภาษา
ทุกสองสัปดาห์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นภาษาของชนเผ่าหรือชนกลุ่มน้อยที่ถูกกลืนโดยภาษากระแสหลัก อย่างภาษาอังกฤษหรือจีนกลางด้วยแรงผลักดันทางเศรษฐกิจและโลกาภิวัตน์ คนรุ่นใหม่จำเป็นต้องเรียนภาษาที่ใหญ่กว่าเพื่อโอกาสในชีวิต ทำให้ภาษาดั้งเดิมขาดผู้สืบทอด
ฟังแล้วใจหายนะครับ ทุกครั้งที่ภาษาหนึ่งหายไป มันไม่ใช่แค่คำศัพท์ที่หายไป แต่คือทั้งโลกทัศน์ วัฒนธรรม เรื่องเล่า
และภูมิปัญญาที่สั่งสมมานับพันปีค่ะ
ครับกำลังจะหายไปด้วย แต่ในขณะเดียวกันผมก็ได้ยินมาว่าเทคโนโลยีก็กำลังเข้ามามีบทบาทที่น่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก ในด้านหนึ่ง เทคโนโลยีและโลกาภิวัตน์กำลังเร่งให้ภาษาต่างๆ สูญหายไป แต่อีกด้านหนึ่ง เทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงทรงพลังในการชุบชีวิตภาษาโบราณ
ชุบชีวิตยังไงครับ
ตอนนี้นักโบราณคดีใช้ เอ ไอ ช่วยถอดรหัสภาษาโบราณที่ยังเป็นปริศนาค่ะ อย่างแผ่นจารึกอักษรรูปลิ่มที่แตกหัก หรือข้อความอียิปต์โบราณที่ยังไม่สมบูรณ์ เอ ไอ สามารถวิเคราะห์รูปแบบและความน่าจะเป็นของตัวอักษรที่ขาดหายไปได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นพันๆเท่า
โอ้โห
มันกำลังช่วยให้เราปลดล็อกความลับทางประวัติศาสตร์ที่เราอาจไม่เคยได้รู้มาก่อน
มันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งเทคโนโลยีกำลังทำให้โลกของเรามีความหลากหลายทั้งภาษาน้อยลง แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลายในอดีตได้ลึกซึ้งขึ้น เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและน่าติดตามมาก
ใช่ค่ะ อนาคตของภาษาจะเป็นอย่างไรคงขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์เราจะเลือกใช้เทคโนโลยีไปในทิศทางไหน
เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางย้อนเวลาสำรวจร่องรอยของภาษากันมาอย่างยาวนาน ก็ถึงเวลาสรุปการเดินทางของเราในวันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วคำตอบของคำถามที่ว่า ภาษาแรกของโลกคืออะไร มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังถามถึงอะไร ถ้าเป็นภาษาพูด ต้นกำเนิดของมันยังคงเป็นปริศนาที่จมอยู่ในห้วงเวลา ลึกเกินกว่าที่เราจะขุดค้นเจอ
อืม
แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนหลักฐานส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็ชี้ไปที่อักษรรูปลิ่มของชาวซูเมอร์ครับ
การได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ ไม่ใช่แค่การท่องจำข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ แต่มันทำให้เราเข้าใจว่าการสื่อสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุดของมนุษย์เรานั้น มีวิวัฒนาการที่ยาวนานและซับซ้อนขนาดไหน
ครับ
มันคือรากฐานของทุกสิ่ง ทั้งวัฒนธรรม ความคิด และวิธีที่เรามองโลกในปัจจุบัน ก่อนจะจากกันไปวันนี้ เราก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อเล่นๆค่ะ
คำถามแรก ถ้ามนุษยชาติในวันนี้มีโอกาสร่วมมือกันสร้างภาษาใหม่ที่เป็นสากลขึ้นมาหนึ่งภาษา เพื่อใช้ร่วมกันทั้งโลก คิดว่าหน้าตาของภาษานั้นควรจะเป็นอย่างไร
จะเรียบง่ายเหมือนโค้ดคอมพิวเตอร์ หรือจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนบทกวี
อืม น่าคิดนะครับ
และคำถามที่ สอง การที่ภาษาต่างๆ บนโลกกำลังค่อยๆ หายไป จะส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางความคิดของมนุษย์เราในอนาคตมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะในแต่ละภาษา มีวิธีมองโลกที่ไม่เหมือนกันซ่อนอยู่ การสูญเสียภาษาไป อาจหมายถึงการสูญเสียเฉดสีในการมองโลกของเราไปตลอดกาลหรือไม่
วันนี้ผมชาวีต้องขอตัวลาไปก่อน
วันนี้ฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ